สวัสดีค่ะ เซลอ้อ MITSU RMA รามคำแหงค่ะ วันนี้อ้อพามาพบกับเจ้านี่เลยค่ะ มิตซูกระบะไทรทันหัวเดี่ยวค่ะ 4x4 แต่งเข้าสวนเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อ้อพามาชมด้านหน้าค่ะ กระบะไทรทันนะคะ เราออกแบบมา Advanced Dynamic Shield Design นะคะ หล่อๆดุดันนะคะ ด้านข้างของเรามาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยรับกับตัวล้อมากๆนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นยางโอตานิค่ะ พร้อมกับด้านหลังนะคะ เป็นคอกสามารถบรรทุกผักบรรทุกของนะคะ บรรทุกหญ้าเข้าสวนได้สบายๆค่ะ พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ เหล็กของ Outlander และตัวเดิมที่ติดรถนะคะ กับกันกระแทกของ Mitsubishi เราให้ติดกับตัวรถมาเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อพามาชมด้านท้ายค่ะ ด้านหลังของเรานะคะ ใส่กันชนเหล็กนะคะ พร้อมหัวลากจูงและไฟเบรกค่ะอ้อพาไปชมภายในค่ะ จุใจมากค่ะ สามารถใส่ตะกร้าสินค้าการเกษตรได้ถึง 13 ตะกร้าเลย กว้างจริงๆ ใหญ่จริงของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เจ้าคันนี้มาในขนาดเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร พร้อมกำลังแรงม้า 184 แรงม้า เป็นเจ้าของเพียงในราคา 699,000 บาท ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาที่ MITSU RMA ทุกสาขา หรือติดต่ออ้อได้ที่ MITSU RMA รามคำแหงค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แล้วมาพบกันค่ะ
Baby, I don't, it's a baby. You gonna cry, baby. Take your time with it, baby. I don't mind.